สวัสดีครับ ภาษาชาแนลมาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพร้อมกับข้อมูลการท่องเที่ยวสุขใจ สิบ จังหวัดยอดนิยมหลังคลายล็อคดาวน์ ก่อนรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และที่สำคัญจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ขอบคุณครับ หลังจากที่สบคมีการผ่อนผันให้มีการเดินทางออกจากพื้นที่สีแดงเข้ม โดยมีการผ่อนผันให้เดินทางได้ทั้งระบบขนส่งสาธารณะรวมถึงการโดยสารเครื่องบิน ในการเดินทางข้ามจังหวัด ทำให้หลายคนออกเดินทางท่องเที่ยวเพื่อความผ่อนคลาย ครั้งนี้จึงมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ของ สิบ จังหวัดยอดนิยมของนักท่องเที่ยวมาให้ชมกัน ติดตามรับชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่ถือเป็นจังหวัดท่องเที่ยวยอดฮิตติดอันดับต้นๆของนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งทางธรรมชาติ ป่า เขาและน้ำตก วัดวาอาราม แม้ว่าจะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย แต่ก็ยังมีการพัฒนาจุดเช็คอินใหม่ๆ ให้นักท่องเที่ยวได้แวะเวียนไปอยู่เสมอ โดยสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมไปก็คือ ดอยอินทนนท์ วัดพระธาตุดอยสุเทพ แม่กำปอง ถนนคนเดินเชียงใหม่ ถนนนิมมานเหมิน ม่อนแจ่ม กาดหลวงหรือตลาดวโรรส วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร วัดเจดีย์หลวงวรวิหารเป็นต้น สอง จังหวัดเชียงราย เชียงรายเป็นอีกหนึ่งจังหวัดท่องเที่ยวที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย ที่ในทุกๆปีจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อย ต่างพากันมาเยือนจังหวัดเชียงราย ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวที่ชวนเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นยอดดอยต่างๆ ที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันงดงาม มีวัดวาอารามเก่าแก่ มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมอันน่าสนใจ นอกจากนี้สิ่งที่พลาดไม่ได้เมื่อมาเที่ยวที่เชียงรายก็คือ ภาพไร่ชาสีเขียวสุดไกลตา เพราะเชียงรายมีพื้นที่ไร่ชานับแสนไร่ เพราะที่นี่มีการทำไร่ชาตามแนวภูเขา ทำให้เราเห็นวิวภูเขาสูงรายล้อมไร่ชาสีเขียวเป็นแนวยาว และฟ้าสีคราม เป็นภาพที่ติดใจนักท่องเที่ยวหลายต่อหลายคน จนทำให้ไร่ชากลายเป็นที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย สาม จังหวัดชลบุรี หากไม่อยากเดินทางไกลใกล้ๆกรุงเทพก็จะมีทะเลให้เลือกอยู่หลายจุด อย่างที่ชลบุรีจังหวัดในภาคตะวันออกที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนัก ขับรถเพียง สองถึงสาม ชั่วโมง ก็ได้ออกมาพักผ่อนนอนฟังคลื่นอยู่ริมทะเลแล้ว หรือหากมีเวลาน้อยจะเลือกเป็นทริปไปเช้าเย็นกลับก็สะดวกเช่นกัน ด้วยบรรยากาศสุดชิล มีทำเลของชายหาดที่มากมาย ให้เราได้เลือกไปนั่งรับลมผ่อนคลายหลายแห่งด้วย อาทิบางแสน ชายหาดยอดฮิตมาอย่างยาวนาน พัทยาแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของไทยและติดอันดับโลก ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้มาเที่ยวกันตลอดทั้งปี ในย่านพัทยาทั้งพัทยาเหนือ พัทยากลางและพัทยาใต้ มีทั้งที่พัก ร้านอาหาร ร้านค้า ตลาดห้างสรรพสินค้า และแหล่งเริงรมย์ต่างๆ ที่คึกคักกันตลอดทั้งวันทั้งคืน หาดจอมเทียน หาดนี้จะยังเต็มไปด้วยที่พักและร้านอาหารสำหรับนักท่องเที่ยว แต่ก็มีโซนพักผ่อนเล่นน้ำทะเลด้วยเช่นกัน และยังมีชายหาดอื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจอีกเช่นกัน สี่ ประจวบคีรีขันธ์ สถานที่ท่องเที่ยวในประจวบคีรีขันธ์ หลายคนคงนึกถึงที่เที่ยวประเภทชายหาด ชายทะเลหรือมาชิมอาหารทะเลสดๆ แต่ที่ประจวบนั้นก็ยังมีความน่าสนใจอยู่อีกมากมาย โดยเฉพาะวัดวาอารามที่มีความงดงาม ให้เราได้แวะไปกราบสักการะเพิ่มความสิริมงคลให้กับชีวิต และหากพูดถึงประจวบคีรีขันธ์แล้ว แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่ออันดับต้นๆก็คือหัวหิน ที่ครองใจนักท่องเที่ยวอีกเช่นกัน ที่มีชายหาดที่สวยสะอาดงดงาม มีโรงแรมที่พักในราคาหลากหลาย และร้านอาหารให้เลือกลิ้มชิมรส ตั้งแต่เช้ายันค่ำ รวมถึงตลาดโต้รุ่งที่เดินชิวเดินซื้อของในยามค่ำคืนกันเลยทีเดียว ห้า จังหวัดระยอง เมื่อพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดระยอง หลายคนก็จะนึกถึงชายหาดสวยงาม และน้ำทะเลใสๆให้เราได้ไปนั่งพักผ่อน แต่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่มีความน่าสนใจอีกมากมาย ให้เราได้ไปสัมผัสกัน แหล่งท่องเที่ยวของระยองนั้นก็มีมากมายตามความชื่นชอบของสไตล์แต่ละคน ย่านเก่าของเมืองระยองที่ถนนยมจินดา ถนนแห่งนี้ถือเป็นถนนเก่าแก่ ที่ทอดตัวยาวขนานไปกับแม่น้ำระยอง ทุ่งโปรงทอง ตรงจุดชมวิวกลางทุ่งโปรงนี้สามารถเห็นวิวได้รอบทิศ เสมือนถูกโอบด้วยทุ่งสีเหลืองทอง ตัดด้วยขอบสีเขียวเข้มของใบโกงกาง ที่เป็นพุ่มล้อมอยู่โดยรอบ ถือเป็นจุดชมวิวที่สร้างความตื่นตา ประทับใจให้กับหลายๆคน และยังมีชายทะเลที่สวยงามมากมาย รวมถึงเกาะเสม็ด แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของระยองอีกด้วย หก จังหวัดเพชรบุรี เพชรบุรี จังหวัดใกล้กรุงเดินทางง่ายใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมง มีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจอยู่ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ หรือพระวัดดังต่างๆมากมาย และแน่นอนว่าหากพูดถึงทะเลที่เพชรบุรี ก็คงหนีไม่พ้นชะอำ เป็นชายหาดที่เมื่อใครมาเยือนจะต้องไม่พลาด ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเลยก็ว่าได้ เพราะมีทั้งร้านอาหารทะเลที่พักริมหาดให้บริการอยู่มากมาย เจ็ด จังหวัดภูเก็ต ภูเก็ต เมืองไข่มุกอันดามัน จุดหมายปลายทางยอดนิยมที่มีชื่อเสียงระดับโลก เป็นจังหวัดที่มีเอกลักษณ์ รวมถึงมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลากหลาย บรรยากาศเมืองและบรรยากาศเกาะผสมผสานกันอย่างลงตัว ด้วยมนต์เสน่ห์ทางการท่องเที่ยวอันโดดเด่นของภูเก็ต ทั้งสถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหารและคาเฟ่เก๋ๆจึงเป็นทางเลือกในการท่องเที่ยว กินแบบครบรสของนักท่องเที่ยว นอกจากชายหาดแล้วแน่นอนว่าภูเก็ตก็มีเกาะที่สวยงามไม่แพ้กัน และถึงแม้จะมีเกาะน้อยใหญ่กระจายอยู่ทั่วไป โดยมีสามเกาะไฮไลท์ไม่ควรพลาดได้แก่ เกาะฮี เกาะไข่ และเกาะไม้ท่อน แปด จังหวัดเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ถือเป็นจังหวัดท่องเที่ยวจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือ ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย ไม่ว่าจะชมทะเลหมอกสวยๆบนเขาค้อ หรือจะถ่ายรูปชิคๆที่ภูทับเบิก แต่ใครจะรู้ว่าในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นั้น ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจไม่น้อยกว่าที่อื่นเลย สำหรับแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของเมืองมะขามหวานก็คือ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เขาค้อ ภูทับเบิก อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง อุทยานเพชรบุระ พุทธมหาธรรมราชาองค์จำลอง วัดมหาธาตุ พระอารามหลวง เป็นต้น เก้า จังหวัดนครราชสีมา นครราชสีมาหรือที่เรียกกันว่าโคราชนั้น เปรียบได้ว่าเป็นประตูสู่ภาคอีสาน เพราะใครจะไปใครจะมาที่ภาคนี้ ก็ย่อมต้องผ่านเมืองโคราชก่อน ในอดีตนั้นเคยเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณ ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จนมาถึงสมัยที่วัฒนธรรมทวารวดี และวัฒนธรรมขอมได้เข้ามามีอิทธิพล เห็นได้จากสถาปัตยกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ เช่น ปราสาทหินพิมาย นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ อาทิ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นมัสการหลวงพ่อคูณที่วัดบ้านไร่ อนุสาวรีย์ย่าโม วัดศาลาลอย และเมื่อมาเที่ยวโคราช เมืองย่าโมกันแล้วก็อย่าลืมมาเติมพลังด้วยของอร่อยประจำถิ่นอย่าง ผัดหมี่โคราช ที่รสชาติเป็นเอกลักษณ์ มีให้เลือกชิมกันหลายร้านเลยทีเดียว สิบ จังหวัดกาญจนบุรี พอถึงวันหยุดหรือพอมีเวลาว่างก็อยากออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ ไปเที่ยวสนุกสนุกท่ามกลางธรรมชาติ ถ้าไม่อยากเดินทางไกลมากนัก ที่กาญจนบุรีก็เป็นอีกจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ มีที่เที่ยวหลากหลายทั้งทางธรรมชาติ วัด ตลาด และวิถีชุมชน ถ้ายังไม่รู้ว่าไปทริปกาญจนบุรีรอบนี้จะไปเที่ยวที่ไหน วันนี้จะมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวให้รู้จักกัน ได้แก่สะพานข้ามแม่น้ำแคว วัดถ้ำเสือ ถนนคนเดินปากแพรก สะพานทางรถไฟบริเวณถ้ำกระแส ช่องเขาขาด น้ำตกไซโยกน้อย หมู่บ้านอีตอง สังขละบุรี อันนี้ก็จะเป็นที่เที่ยวของกาญจนบุรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิบจังหวัดที่เที่ยวยอดนิยมหลังคลายล็อกดาวน์นะครับ สำหรับใครก็ตามนะครับที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่สีแดงเข้ม จะต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของมาตรการเข้าออกจังหวัดพื้นที่ปลายทาง และตรวจสอบมาตรการของแต่ละจังหวัดก่อนเดินทางทุกครั้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องภาษา Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ